สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ วัดบ้านสามขา ตำบลเสียว อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคี ในพิธีถวายและเฉลิมฉลองศาลาการเปรียญในวันที่ 12 ถึง 14 เมษายนที่จะถึงนี้ค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่า พระครูโพธิสัจจารักษ์ เจ้าอาวาสวัดบ้านสามขา เจ้าคณะตำบลเสียว อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าในช่วงวันที่ 12 ถึง 14 เมษายน 2567 ที่จะถึงนี้ ขอเรียนเชิญเจริญพรพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคี ในพิธีถวายและเฉลิมฉลองศาลาการเปรียญ ณ วัดบ้านสามขา ตำบลเสียว อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษโดยในวันที่ 12 เมษายน 2567 จะมีพิธีถวายศาลาการเปรียญ ซึ่งเป็นศาลาที่เริ่มสร้างมาตั้งแต่ปี 2551 จนแล้วเสร็จสมบูรณ์ในปี 2567 มีความประณีตงดงามเป็นอย่างยิ่ง และสามารถใช้ประโยชน์ในกิจของสงฆ์รวมถึงชุมชนได้เป็นอย่างดี ในวันที่ 13 เมษายน 2567 จะมีพิธีถวายผ้าป่าสามัคคี และในช่วงกลางคืนจะมีกิจกรรมการแข่งขันชกมวย รวมถึงมหรสพตลอดทั้งคืน และในวันที่ 14 เมษายน 2567 เชิญชมหมอลำคณะใหญ่อีสานนครศิลป์ตลอดทุกคืน มีการจัดกิจกรรมภายในวัด และมีการประดับไฟสวยงามตลอดเส้นทาง มีความยิ่งใหญ่ตระการตาแน่นอน ฝ่ายดำเนินงานโดยนายวันชัยสมศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่ 11 นางทองเพชรช่วยบุญ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 นายประยูนสุดใจ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 และนายสุภาพผู้ใหญ่บ้านหมู่ 17 พร้อมด้วยผู้ช่วยสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล พี่น้องชาวตำบลเสียว ได้ร่วมกันอย่างแข็งขันในการจัดงานครั้งนี้ นายจันโตสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสียว ในนามพี่น้องชาวตำบลเสียว จึงขอเชิญชวนประชาชนทั้งในพื้นที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณและอำเภอใกล้เคียง ร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคี ในพิธีถวายและเฉลิมฉลองศาลาการเปลี่ยนดังกล่าว ด้วยความตั้งใจของผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ที่ได้ร่วมมือกันช่วยกันจัดงานในครั้งนี้ขึ้นมา ทั้งนี้วัดสามขาได้ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2426 และได้รับวิสุงคามสีมาในวันที่ 1 มกราคม 2456 เดิมตั้งอยู่ที่บ้านสามขาหมู่ที่ 3 ตำบลเสียว อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ปัจจุบันเป็นอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ต่อมาได้ย้ายจากที่เดิมมาตั้งอยู่ที่บ้านสามขาหมู่ที่ 6 ตำบลเสียว อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ ในปีพุทธศักราช 2462 ได้รับวิสุงคามสีมาปีพุทธศักราช 2465 สาเหตุที่ย้ายมีผู้เฒ่าอายุ 80 ปีได้เล่าว่า แผ่นดินที่ตั้งวัดได้แตกแยกออกจากกันเป็นรอยยาวและลึก เหตุเช่นนี้คนโบราณถือคติว่าเป็นเหตุไม่ดี หมู่บ้านจะอยู่ไม่ร่มเย็นเป็นสุข ผู้คนจะเจ็บป่วยล้มตาย ด้วยเหตุนี้จึงได้ย้ายจากสถานที่เดิมมาตั้งทางทิศเหนือประมาณ 100 เมตร วัดบ้านสามขาเป็นวัดราช สังกัดมหานิกาย มีเนื้อที่ 5 ไร่ 3 งาน 41 ตารางวาค่ะ